สนับสนุนโดย Grand Sport สนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมี Grand Sport บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Revs your heart, Yamaha.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ล้วงลึกบอลไทยนะครับพบกันเป็นประจำแบบนี้ครับทุกคืนวันพุธช่วงค่ำๆแบบนี้ในวันที่มีเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ก็อาจจะดึกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามาล้วงบอลไทยกันแบบลึกๆแบบนี้เหมือนเคยครับและวันนี้อยู่กับผมฤทธิกรการเวกและน้องแนนณัฐรดากอสุวรรณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โอ๊ตค่ะ
สวัสดีครับน้องแนนครับ
ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับวันพุธเกมกลางสัปดาห์ตอนนี้น่าจะเตะเสร็จสิ้นแล้วทุกคู่นะคะ ก็ดำเนินมาถึงแมตช์ที่ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อว่า หนึ่ง ปีนี้มันรวดเร็วมากๆนะคะ
อืมใช่ครับ
ถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ค่ะจะมีถึง ยี่สิบ ทีมด้วยกันปัญหาหนึ่งที่หลาย
ครับ
ๆ ทีมนั้นเป็นกังวลแนนมองว่าตั้งแต่อันดับที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปก็น่าจะหนาวๆร้อนๆนะคะกับการตกชั้นถึง ห้า ทีม ซึ่งวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญที่เราจะเรียนเชิญมาร่วมพูดคุยในนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือว่าโชว์ฟอร์มในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจของทีมของแฟนบอลได้อย่างดี นั่นก็คือทีมปตทระยอง วันนี้จะมาพูดคุยถึงสถานการณ์ของทีมการตัดสินใจแล้วก็กำลังใจในการที่จะสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกในอีก เก้า นัดที่เหลือนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ วันนี้จะมีโอกาสพูดคุยกับคุณสุทธิพันธ์ วรรณวินเวศค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมปตทระยองนั่งกับเราในรายการตรงนี้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเซลครับ ครับผม ก็แสดงความยินดีย้อนหลังด้วยนะครับกับ
ครับ
เหมือนกับมีสูตรบอลเปลี่ยนโค้ชพอสมควร
ค่ะ
ครับ
<laughs> จำได้ว่าตอนที่โค้ชชยงเข้ามาคุมก็ชนะสวยๆแบบนี้เหมือนกัน
ครับตอนนั้นชนะสงขลาลูกจะสี่หนึ่งครับ
ค่ะ
สี่หนึ่งครับ เลยเลยต้องเปลี่ยนบ่อยๆไหมฮะหรือจะสูตรแบบนี้
<laughs> มันคงไม่เป็นสูตรตายตัวครับเพราะว่าถ้าเป็นสูตรตายตัวผมว่าปตทอาจจะยอมเปลี่ยนทุกสัปดาห์ก็ได้ <laughs> ครับ
คงไม่ใช่สูตรตายตัวนะ อืม ครับ แล้วเห็นชนะแล้วมีการมีบอลด้วยนะใช่ไหม
คือเคยเห็นแมตช์ที่ดวลกับทางด้านของ
ครับ
เอ่อ จี เอส อี สมุทรสงคราม เอฟ ซี ค่ะ มีบนวิ่งกัน
อ๋อ คือจริงๆคงเป็นแมตช์ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับตั้งแต่ตั้งแต่สงสงขลาแล้วเพราะว่า
ก่อนหน้านั้น อ๋อคือเริ่ม
อืม
เราไม่ชนะมานานมากแล้วนะครับก็เลยก็จริงๆก็คือผมเองนะครับเป็นเป็นคนเริ่มว่า
ค่ะ
ครับ
เฮ้ย ต้องชนะให้ได้แล้ว ไม่รู้จะทำยังไงให้ชนะแล้วเดี๋ยวชนะมาเดี๋ยวพี่วิ่งสามรอบ
แต่เดี๋ยวคือส
คุยกันในห้องแต่งตัว
สปอร์ตกีฬาฟุตบอลมันคือวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่แต่แต่สิ่งที่ทำนี่คือหมายถึงว่ามันเป็นแรงจูงใจหรือว่าสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่ามันจะต้องผ่านไปได้
คือเราเรียกกันว่าเป็นทีมสปิริตมากกว่าครับก็คือคิดว่าเรา
ค่ะ
เหมือนกับแสดงออกให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันมันทุกอย่างมันต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้องเต็มที่พี่ก็เต็มที่
ค่ะ
วิ่งรอบสนามด้วยวัยอย่างผมเนี่ยหรือว่าผู้จัดการทีมเนี่ยมันก็สามรอบนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับก็เหนื่อยพอสมควรแต่ว่าเราก็ยินดีทำว่าเฮ้ยถ้าเองทำได้พี่ก็ทำให้ดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่สตาฟทุกคนเขาก็เอาด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ลามมาจนกระทั่งแมตช์แมตช์หลังจากนั้นเนี่ยก็กองเชียร์ลงมาวิ่งด้วยนะ
รวมด้วย ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็หลายๆแมตช์ที่เกือบจะชนะแล้วโดนตีเสมออย่างเงี้ยเราไม่ไม่ได้ไม่ได้ชัยชนะก็เสียดายไม่งั้นก็อาจจะเห็นแฟนเป็นร้อยมาวิ่งด้วยกันกับเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
ครับก็เรียกว่าอาจจะเป็นทางหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นนักเตะไปในตัว แต่ว่าคงต้องพูดถึงประเด็นโค้ชก่อนเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ก็มีความเปลี่ยนแปลงกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆถ้าจะไล่กันตั้งแต่
ต้นฤดูกาล
เปิดฤดูกาลมาเป็นปีเตอร์วิทก่อนแล้วก็เปลี่ยนอยากจะให้ไล่เรียงกันสักนิดนึงว่าเราเปลี่ยนเพราะอะไรยังไงบ้างครับผมครับ
ครับ อ๋อฮะเริ่มต้นเลยเนี่ยปีเตอร์วิทเนี่ยเข้ามาร่วมงานกับปตท.ระยองหลังจาก
ครับ
ขึ้นมาในฐานะทีมอันดับที่สามจากดิวิชั่นหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับเข้ามาก่อนผู้จัดการทีมแล้วก็ผมด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ มีผู้จัดการทีมได้รับการแต่งตั้งให้มารับงาน
ครับ
นะครับแทนผู้บริหารชุดเดิม
ค่ะ
อืม
ท่านก็มาคุยกับผมแล้วก็ ทาบทามให้ผมเข้าไปช่วย
ค่ะ
ครับ
ก็ปีเตอร์วิทเขาอยู่อยู่แล้วนะครับตอน
ค่ะ
อืม
นั้นเนี่ยพอปีเตอร์วิทอยู่ก็จำได้ว่ามีการทาบทามผู้ช่วยก็จะมีโค้ช โค้ชต้อมณรงค์สุวรรณโชติ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็โค้ชชัยยงขำเปี่ยมไปเป็นผู้ช่วยสองสองท่าน
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่ต้อมเนี่ยก็คุ้นเคยกันดีแกก็มาปรึกษาว่าแกไปรับงานที่อุบลยูเอ็ม
อืม อุบลอ่า
ที ไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ ทางปตท.ก็สนิทสนมทั้งพี่ตุ้ยแล้วก็ผม
ค่ะ
อืม
ก็อยากมาช่วยแต่ว่าปรึกษาว่ายังไงดี
อืม
ผมก็บอกว่ารับปากใครก่อนถ้ารับปากทางนู้นก็บอกก็รับปากทางนู้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเรื่องของ เงื่อนไขเวลา
อืม
ค่ะ
รับปากทางนู้นก่อนก็
โค้ชต้อมเลยต้องไปคุมอุบลอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวกลายเป็นว่าถ้ามาทำทางนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอ๋อไทยลีกทีมใหญ่กว่าก็เลยไป
อืมอืมครับครับ
อืม
มันก็ไม่เหมาะสมก็เลย
ค่ะ
ขอไปทำอุบล
โอ้
ค่ะ
นะครับ
ทำจนผลงานยอดเยี่ยมอยู่ตอนนี้นะครับในในลีกภูมิภาคก็เลยยังมีโค้ชยงเป็นเป็นผู้ช่วยอยู่
ครับผม เป็นผู้ช่วยให้กับปีเตอร์วิทนะครับปีเตอร์วิทก็ทำมาจนกระทั่งอันดับก็อยู่ประมาณนี้สองสามนัดแรกเนี่ยดูเหมือนจะดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ เราเสมอสอง
ชนะหนึ่ง
ไปชนะหนึ่ง
ค่ะ
อืม
สามนัดเนี่ยมีห้าแต้ม
ครับ
ค่ะ
สวยหรูเลยหลังจากนั้นเราก็แพ้มา
ค่ะ
มาตลอดแล้วก็ออกไปทางเสมอก็แพ้หา
ค่ะ
อืม
ชัยชนะไม่ได้เลย
ซึ่งนั่นก็คือจุดเปลี่ยน
นะครับ ก็จนกระทั่งก็ผู้บริหารก็เลยคิดว่าคงต้องมีการคุยกับเขาว่าทำยังไงถึง
ค่ะ
อืม
จะ ให้อยู่ทำงานต่อ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีตั้งเหมือนคล้ายๆเป็น เค พี ไอ
ค่ะ
อืม
ออกมาว่า สองสาม นัดเนี่ยต้องมีกี่แต้ม
ประเมิน
จำได้ว่า
อืม
เดิมทีจะเริ่มในแมตช์ที่เจอกับชัยนาท
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ปรากฏว่าฝนตกหนักเลื่อนแข่งไป
ค่ะ
อืม
ก็เลยมาเริ่มที่แมตช์ตำรวจ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอแมตช์ตำรวจเนี่ยโชคโชคร้าย <laughs> เราแพ้ หนึ่งศูนย์
ค่ะ
นะครับก็ลูกจุดโทษที่จะตีเสมออาจจะมาต่ออายุให้ปีเตอร์วิทเนี่ยเราก็
อืม
ก็พลาด
ไม่ได้ นะครับ
อืม
ก็มันจบตั้งแต่
บัตรนั้น
อืม
นั้นๆเลยก็เลยคุยกันแล้วก็เลยต้องมีการเจรจาแล้วก็ให้ปีเตอร์วิทเขาถอยออกไป
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการจ่ายเรื่องแพ็กเกจอะไรต่างๆ
แล้ว อืม
เหมือนฉีกสัญญาที่จะเดิมเป็นสองปีเนี่ยออกไป
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้
โค้ชยงขึ้นมา
โค้ชยงซึ่งกลับจากตำรวจเนี่ยตอนนั้นกลับมาสักช่วงมาเริ่มในแมตช์ที่รู้สึกจะเป็นเจอศรีสะเกษนี่แหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ มาเริ่มต่อในเต็มตัวในแมตช์ที่เจอกับสงขลา
ครับ
ก็คือเข้ามาช่วงกลางของเลกหนึ่ง
เกือบจะท้ายๆเล็กหนึ่ง
เกือบจะท้ายๆค่ะ
ครับ
ในช่วงเวลานั้นคือเหมือนเข้ามาในฐานะ รักษาการก่อนใช่ไหมคะ คือยังไม่ได้ดันขึ้นมาเต็มตัว
ใช่ครับ ครับรักษาการก่อน
แสดงว่าด้วยเป้าอาจจะอยากมองหาคนอื่นหรือหรือว่ายังไงคะ
เรามีการคุยครับเรามีคุยเรามีคุยกับหลายๆท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีทั้งต่างชาติมีทั้งไทยนะครับแล้วก็เผอิญว่าพอโค้ชยงเข้ามาปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เต็มตัวเนี่ยทีมมันชนะ
อืม
อืม
นะครับก็เลยให้โอกาสว่าผลงานจะเป็นยังเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
มันก็ บางครั้งดูเหมือนจะดีบางครั้งดูเหมือนจะร้ายมันก็เลยอีหลักอีเหลืออยู่แล้ว
ในนัดสงขลา สี่ศูนย์
ครับแล้วก็ประกอบกับโค้ช โค้ชไทยหลายๆคนที่ ว่างอยู่
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเราก็มีลำดับในการคุยอยู่นะโค้ชตั๊กก็ไม่ใช่ไม่คุยเรา
อืม
ค่ะโค้ชง้วน
ก็คุย
อืม
ม้วนก็สนิทสนมกับผมก็มีการ
ค่ะ
ครับ
คุยกัน
ค่ะ
นะครับ อาจารย์อาจหารก็มีการคุยกันอาจจะไม่อาจจะไม่ลงลึกเหมือนโค้ชง้วนหรือว่า
อืม
พี่แต๊กนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็มีการคุยหมดนะครับแต่ว่าผลสุดท้ายก็คือไม่ไม่หลายๆท่านนั้นก็ไม่ได้อยากจะมาปตท.เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจจะด้วยอันดับหรือว่าที่ตั้งของจังหวัดที่มันไกลจากกรุงเทพหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นหลายๆเหตุผลครับ
ซึ่งพอช่วงในโค้ชชัยยงเข้ามา ก็ก็ดูทรงดูดีขึ้นนะคะ หลายครั้ง
ครับ
ครับ
ที่เกมเหมือนจะชนะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็พลาดเอง
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องดึงโค้ชคนเก่าที่อยู่ในฐานะที่เคยทำให้ทีมปตทระยองนั้นขึ้นมาในชั้นลีกสูงสุดก็คือโค้ชนพพรใช่ไหมคะ
ครับ ครับคือจริงๆผมมองว่าปตท.เนี่ยองค์กรใหญ่แต่ว่าเราก็มีความผูกพันกับกองเชียร์
ค่ะ
คนจังหวัดระยองค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเราฟังเสียงกองเชียร์เหมือนกันเหมือนคนใน
ค่ะ
อืมอืม
ครอบครัว ถ้าเกิดว่า เขารู้สึกว่าเขาเรียกร้องโค้ชนพพรกลับมาไม่ใช่ว่าเราตามกระแสทุกอย่างเพียงแต่ว่าสถานการณ์ด้วยเหมือนคนป่วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราอยู่รองสุดท้ายรองบัวอยู่เงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วอันดับมันไม่กระเตื้อง
ค่ะ
หมอไหนดีอาจารย์ไหนดังเหมือนคนป่วยก็ลองหมด
ค่ะ
ครับลองหมด
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียวก็ให้โค้ชนพพรเขาเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเหมือนจะเตรียมจะมาเป็นโค้ชเหมือนกัน
ก็คิดในในช่วงแรกคิดว่ายังยังมาให้เป็นเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ช่วยของโค้ชชัยยง
เป็นที่ปรึกษาก่อนอืม ครับ
นะครับ
เพราะจริงๆโค้ชนพพรเขามีโจทย์มีมีมีงานที่ต้องทำอยู่แล้ว
แต่ เขามีงานที่ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดอยู่
อ่าใช่
ค่ะ
ครับก็ก็มาทำงานกับเราได้พุธพฤหัสศุกร์แล้วก็ในแมตช์ที่ทำการแข่งขัน
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วมันเร็วมากนะครับโค้ชนบมาไม่ไม่กี่วันจะว่าไปแล้วแล้วก็มีข่าวโค้ชพยงมาแล้วก็เข้า
ค่ะ
ครับ
มาเป็น โค้ชเลย
ผมว่ามันคงเป็นในนัดที่เราเล่นกับ Air Force ในบ้านซึ่งเราคิดว่าเราจะต้องเก็บชัยชนะนะ
ครับครับ อืม
ค่ะ
ครับเพราะว่าเราเล่นเกมกับ Air Force เนี่ยคิดว่ามีความใกล้เคียงแล้วเราเราเรายังเชื่อว่าดีกว่า
ค่ะ
อืม
ผู้บริหารนอกจากผู้จัดการทีมแล้วเนี่ยก็มองว่าเราน่าจะต้องชนะได้
ค่ะ
แล้วพอมันเสมออย่างเงี้ยมันทำให้เราตกที่นั่งลำบาก
ค่ะ
อืม
นะแล้วเราต้องไปเจอทีมอย่าง ชัยนาทหรือว่าเมืองทองอีก
ค่ะ
ต่อจากแมตช์นั้นเนี่ยแล้วเราก็ไม่ไม่ได้แต้มเลยแพ้ทั้งสองนัด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยผู้บริหารก็เลยมีการ นัดเชิญมาหารือกันที่ออฟฟิศของปตท.
ค่ะ
อืม
ทั้งท่านผู้จัดการทีม
ครับ
บอร์ดบริหารทั้งตัวผมเองนะครับก็ไปคุยกันหารือว่า
ค่ะ แสดงว่าคืออยู่ในช่วงระยะเวลาที่โค้ชพยงเองก็ว่าง
ว่างอยู่ด้วยจาก
ค่ะ
หลังจากที่ลาออกจากสงขลามาครับ
ที่เคยทำสงขลายูไนเต็ด ครับ
การพูดคุย ลงลึกกันมากแค่ไหน เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าโค้ชพยงอยู่ในในการทำสงขลาเราก็ชนะเขา ซึ่ง
ครับ
โค้ชพยงน่าจะรู้จักทีมดี บรรยากาศกลับเข้ามาเป็นยังไงบ้างคะ ช่วยให้ทีมดูมีพลังมีความฮึกเหิมมากขึ้นมากน้อยแค่ไหน
หมายถึงเวลาที่โค้ชพยงเข้ามาแล้วใช่ไหมครับก็
ใช่ค่ะ
ผมว่าโค้ชพยงก็เป็นคนที่มีจิตวิทยาในการปลุกเร้านักเตะ
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นนะครับเป็นโค้ชที่จบ
ค่ะ
A License ทุกอย่างก็มีพร้อมหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับมีบุคลิกของคนที่เป็นอาจารย์
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะแทนตัวเองว่าเป็นอาจารย์
ค่ะ
อายุเท่าๆผมนะครับก็
ค่ะ
เขาก็จะทำให้นักเตะเนี่ยมีความคึกคักในการฝึกซ้อมมากขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็ พยายามที่จะเอาความได้เปรียบในบ้าน ก็คือเราก็โค้ชพยงมาก็เห็นชัดก็คือว่าเอามีการใช้สนามซ้อมสนามแข่งเนี่ยครับมาฝึกซ้อมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนแข่งหนึ่งวันเนี่ยก็ยังไปซ้อมกันถึงสองทุ่มซึ่งปกติเราอาจเราอาจจะไม่ได้
อืม
ใช้สนาม
ซ้อมหนักกันขนาดนั้นเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มันมีแมตช์ที่จะต้องต่อเนื่องมากลางสัปดาห์อย่างนี้ด้วย
ค่ะ
อืม
ครับก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาโค้ชพยงมาคนเดียว
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องให้อำนาจในการตัดสินใจกับเขาเต็มที่
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการคุยกัน
ค่ะ
ว่าตอนนั้นข่าวเหมือนกับว่าจะมีการเปิดตัวโค้ชพยงแล้วก็เลยเบรกไว้ว่ามันเป็นการประชุมภายใน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เรียกสตาฟทุกคนมา
ค่ะ
ครับ
ก็สิ่งที่ดีก็คือว่าสปิริตของโค้ชที่ร่วมงานกันอยู่ทุกคนแม้กระทั่งโค้ชนพพรที่มาเหมือนเป็นที่ปรึกษาด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็สนับสนุนโค้ชพยงเต็มที่
เพราะเพราะหลายคนเขาก็กลัวเหมือนกับมองว่าพอหลายหัวเยอะปุ๊บพอเวลาที่จะ
นั่นสิ
ครับ
ตัดสินใจเนี่ย กลายเป็นว่าสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีการที่มีหลายๆมันสมองมาอยู่ด้วยกันเยอะๆ
อืม
เวลาอยู่ในเกมสำคัญ
ทุกอย่าง มันเหรียญเหมือนมีสองด้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
เหมือนคนเยอะถ้ามองในแง่ดีก็โอ้หลายหัวดีกว่าหัวเดียว
อืม
ค่ะ
ถ้ามองในแง่ลบก็มากหมอมากกว่ามันเป็นไปได้หมดนะครับแล้วเหตุการณ์ข้างหน้าเราไม่รู้อะไรจะเกิด
ค่ะ
อืม
ขึ้นแต่แน่ๆก็คือว่าถ้าทีมมีความ ร่วมมือร่วมใจร่วมแรง มันก็จะดีเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็พร้อมที่จะถอยหลังลงมาโค้ชชัยยงเองก็ไม่ได้มีอีโก้อะไรนะ
ครับ คือมี
ค่ะ
ครับ
มี position ชัดเจนตอนนี้ว่าใครใครอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนก็ได้ครับ ใช่ครับก็ก็คือให้โค้ชโค้ชชัยยงเนี่ยเหมือนประธานเทคนิค
ประธานเทคนิค
ค่ะ
นะครับชื่อเหมือนอาจจะตั้งขึ้นมาลอยๆแต่จริงๆยังมีบทบาทอยู่
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าโค้ชพยงเนี่ยเข้ามารู้จักนักเตะปตทหลายคนก็จริงแต่
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ว่าก็ไม่รู้ทั้งหมด
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโค้ชชัยยงก็ยังต้องมีการให้ข้อมูลอยู่
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตัวผมเอง
ครับ
ที่คลุกคลีอยู่ก็ต้องก็คุยกันครึ่งชั่วโมง
อืม
ค่ะ
อะว่าทีมของปตทจุดอ่อนข้อดีข้อเสียเป็นยังไง
ครับ
character ของนักเตะบางคนเป็นอย่างเป็นอย่างไร
อืม
ค่ะ
อันไหนที่จะต้องปรับปรุงอันไหนที่ต้องระวัง
โค้ชนบก็ยังแวะเวียนมา
ครับโค้ชโค้ชนพพรก็แวะเวียนเป็นเป็นที่ปรึกษาอยู่นะครับในเพอใน
นะครับ ยังเป็นที่ปรึกษาอยู่อ่ะ ครับ
ช่วงแมตช์ที่แข่งเนี่ยมันเป็น long weekend ซึ่งโค้ชนพพรเองก็มีลูกสาวน่ารักที่
ค่ะ
ไปต้องไปแข่งอะไรของของของเด็กนักเรียนนะครับแล้วโค้ชพยง
ค่ะ
อืมอืม
ก็เป็นกิจกรรมครอบครัวไป
โค้ช โค้ชนพพรก็ต้องไปให้กำลังใจ
ค่ะ
ครับ
ในวันที่เราประชุมหารือกันเนี่ย แล้วก็มีการคุยกันทุกคนเนี่ยเพิ่นโค้ชนพพรเขาขอลาไปก่อนอยู่แล้ว
เอาเป็นว่าน่าจะเป็นการผนึกกำลังกันแหละ
นะครับ
ค่ะ
ในมุม
ใช่ครับ
เป็นภาพรวมที่น่ารักมากกว่าเพื่อปตทระยอง
ของคุณสุทธิพันธ์ ใช่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องมีองค์ประกอบอื่นนอกจากเรื่องโค้ชตอนนี้
ค่ะ
มีความชัดเจนว่าได้โค้ชใหม่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าในส่วนอื่นที่จะช่วยให้ปตทระยองอยู่รอดได้ในโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกหรือไม่นี่เดี๋ยวคงต้องกลับมาคุยกันในช่วงสองช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ครับ
ดีที่สุดไม่มีที่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
สนับสนุนโดย
Revs your heart, Yamaha.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด คิดถึงสถิติฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน
กลับมาในช่วงที่สองของล้วงลึกบอลไทยนะครับวันนี้อยู่กับคุณสุทธิพันธ์ วรรณวินเวศนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมปตทระยองกับประเด็นของทีมพลังเพลิงภายใต้โค้ชคนใหม่ก็คือพยงขุนเฮนแต่ว่าโค้ชยงเข้ามาก็อยู่ในช่วงที่ปิดตลาดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้นักเตะชุดที่มีอยู่
มีอยู่ครับ
ในมุมของคุณเซฟเองนักเตะ ตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างครับแต่ละคน
ผมว่าเราค่อนข้างที่จะลงตัวเกือบทุกตำแหน่งนะครับอาจจะมีบ้างนิดหน่อยในส่วนของอย่างกลางรับเนี่ย
อืมครับ
บางทีเรามีต่างชาติเรามีไทย
ครับ
นะครับบางบางครั้งถ้าเอาคนใดคนหนึ่งลงเนี่ยสมมติว่าต่างชาติตอนนี้เรามองต่างชาติเป็นหลัก
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามีมีเรื่องของโควต้าอยู่
โควต้าจำกัด
ถ้าเกิดว่าเอาคนใดคนหนึ่งลง
ใช่ ครับ
ก็ต้องไปเอาหมุนเวียนนักเตะไทยมาให้แมตช์กับนักเตะต่างชาติที่เอาลงเป็นตัวหลัก
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือคือพูดถึงนักเตะต่างชาติก็แน่นอนว่าในทีมที่อาจจะไม่ได้มีนักเตะไทยที่เป็นระดับทีมชาติก็ต้องพึ่งพาตัวต่างชาติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
หลายคนก็ทำผลงานได้ดี
อามาดู
ครับผม
อามาดูหลายคนพูดถึง
ครับ
คนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่ามาตั้งแต่ดีหนึ่งด้วยกันเลย
ครับ
ครับอามาดูเนี่ยก็ผมว่าคงเป็นขวัญใจแฟนบอล
ค่ะ
นะครับก็คิดว่า ไม่ใช่ว่าเพราะแฟนรักเลยต้องเก็บไว้นะเพราะว่า
ค่ะ ผลงาน
ผลงานของเขาเนี่ยก็คงเห็นอยู่แน่นอนว่าอามาดูไม่ใช่นักเตะที่
อืม
perfect ทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
ความเร็วมีการครอบครองบอลดีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ แม่นยำ
ยังขาดความแม่นยำขาดความเฉียบขาดอยู่แต่ว่าแน่นอนนักเตะอย่างมาดูเนี่ยเราขาดไม่ได้มันเป็นทีเด็ดที่จะต้องมีอยู่เสมอครับ
ค่ะ ซึ่งในช่วงเล็กหนึ่งนอกจากอามาดูก็จะมีอีกคนหนึ่งค่ะ
มี ครับ
ลูฟินโย ซานเชส
ครับ
ช่วงแรกๆเขาลงแล้วก็ถือว่าประสานงานภายในทีมได้ค่อนข้างโอเคแต่มาอยู่ช่วงหนึ่งก็
ครับ
drop แล้วก็หายไป
ก็ ลูโฟหรือลูฟินโยเนี่ยเขาก็ทำประตูได้สม่ำเสมอแต่ว่าบางครั้งในช่วงที่โค้ชเข้ามานะครับเขาอาจจะมองว่าการ เล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ย
ค่ะ
น้อยเท่าที่ผมฟังดูนะครับอย่างสมัยที่โค้ชชัยยงอยู่เนี่ย
ค่ะ
ลูโฟเนี่ยก็อาจจะ ข้อดีเขาคือการหาที่ว่างการเคลื่อนเคลื่อนตัว
คือฉีกออกไปเลย ค่ะ
ออกไปหา
ตำแหน่งที่ว่างแล้วก็เล่น
หาตำแหน่งที่ว่างให้ได้เปรียบเนี่ยเล่นแต่ว่าเวลาโอกาสที่จะทำบอลในจังหวะสุดท้ายไปเป็นประตูเนี่ยเขายังทำได้ไม่ดีก็คืออย่างสมมติว่าอามาดูเป็นตัวหลัก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คู่นี้กลับเหมือนกับว่าสัมพันธภาพเนี่ยไม่ค่อยดีเพิ่งมาเห็น
ยินกับหยางเลย
ฮะเพิ่งมาเห็นเนี่ยดีในแมตช์ที่เราชนะ
ขาวกับดำ ค่ะ
อืม
อาร์มี่ได้ก็เลยคิดว่าถ้าเขาเล่นร่วมกันได้เนี่ยผมว่า
ค่ะ คือถ้าเขาเข้าใจกันดี
ครับ
ก็ว่ามีประโยชน์เพราะว่า ลูฟินโยเนี่ยก็ ขยันแล้วก็ทุ่มเทนะอย่างเย็บไปสิบกว่าเข็มก็เคยมาแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับก็ ก็
ครับ
น่าจะมีประโยชน์ให้กับทีม
ค่ะ
ถ้าที่ดูก็จะมีนักเตะเฮติอีกคนใช่ไหมอีฟ
ครับที่ใช่ครับ
อีฟเดมาเร่เดสมานั่นเอง
ครับเดสมาเนี่ยเป็นผมว่าถ้าถามว่าใครครองบอลได้ดีที่สุดกับตัวแล้วก็พวกเราอุ่นใจที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่กับเท้าเดสมาเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เขาจะเสียบอลค่อนข้างยาก
ค่ะ
ครับ
ครองบอลดีมากความสามารถเฉพาะตัวสมควรที่จะ ติดทีมชาติไฮติเคยเล่นกับทีมอย่างสเปนมา
ค่ะ
อืม
แล้วเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีแต่ว่าอายุเขาค่อนข้างมากนะ
ครับ ครับ
อืม
ครับแล้วก็จังหวะสกอร์เนี่ยยังยิงน้อยไปนิดนึงนะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าเกิดว่าเขาเขาหาจังหวะสกอร์ทำได้ดีมากกว่านี้ทีมก็จะได้เกิดประโยชน์แล้วข้อดีก็คือว่า
ครับ
sense บอลของเขาเนี่ย
ค่ะ
เล่นกับอามาดูเนี่ยผมว่าเข้าขา
เป็นเคมีที่เข้ากัน
แล้วก็มีประโยชน์ ครับ
คือเอาไปนว่าตัวผู้เล่นก็ก็ไม่ได้ขี้เหร่ละตัวต่างชาติก็ถือว่าหลายคนก็ก็ผลงานดีเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็คงต้องอยู่ที่การวางแผนในช่วงที่เหลือจบเกมวันนี้ก็จะเหลือแค่เก้านัดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
บางทีมองถึงเกมที่เหลือนี่ยังไงครับเวลาเล่นกับทีมที่หนีตายด้วยกันพูดง่ายๆหรือเล่นกับทีมใหญ่
ครับ ก็
ครับ
เราผมว่ามองตรงกันก็คือว่าเรา
ครับ
ไม่มีอะไรจะเสีย
ค่ะ
อืม
เราอยู่ในอันดับที่อยู่ในโซนตกชั้น สูงมากประมาณ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเหมือนแมตช์ที่เราเจออาร์มี่พอเจอ
ครับ
หนึ่งหนึ่ง ปุ๊บเนี่ย
อืม
ถูกตีเสมอปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนกองหน้าลงเลยเรา
ครับ
ค่ะ
เอาลูโฟลงไปสู้เลย
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะหนึ่งแต้มเราไม่ต้องการนะครับเราพลาดพลั้งเราก็อาจจะกลายเป็นศูนย์แต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้เนี่ยบวกมาอีกสอง
อืมครับ อืม
ก็ทุกคนมองตรงกันว่าต้องเล่นเกมรุกเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยก็ไม่ต้องอ่านเกมอะไรปตทมากครับปตทลุกแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ว่าจะเจอทีมไหนคือคือเจอกับทีมหัวตารางหรือเจอกับทีมที่เป็นเรียกว่าเป็น dogfight คือคือ
ครับ
หนีตายด้วยกัน
ก็ถ้าจะเจอหนักก็เรามองว่าอาจจะเจอทีมอย่างเทโรในบ้านเขาหรือว่าแมตช์สุดท้ายซึ่งไม่รู้เวลานั้นจะเกิดอะไรขึ้นเราเจอบางกอกกล๊าสในบ้านเนี่ย
อืมที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับ อืม
เราเจอบางกอกกล๊าสในบ้านเราก็ต้องเล่นรุกอยู่ดี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเจอเทโรเนี่ยก็อาจจะไปมองว่าถ้าสถานการณ์เป็นใจไปเอาหนึ่งแต้มพอเนี่ย
อืม
ก็อาจจะอาจจะวางแผนอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าถามว่าเก้านัดหลังจากนี้ไปเนี่ยเราต้องมองไปที่ชัยชนะอย่างน้อย
ครับ
สี่ถึงห้า นัด
ครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าสี่ก็คือว่าถ้าถ้าคุณไม่ค่อยแพ้คุณยังเสมอบ้างเนี่ยคุณชนะสี่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังมีแพ้หลงมาบ้างเนี่ยมันต้องชนะห้าหรือหกแล้ว
อืมอืม ครับ
ครับ
ซึ่งถ้ามองด้วยแต้มที่อยู่ใน ห้า อันดับท้ายตาราง
ครับ
มองแบบไม่คิดอะไรเลย เรายังพอมีหวังยังมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ผมพูดกับนักเตะเสมอว่าตราบใดก็ตามที่มันบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย
อ่า
แต้มเรามีประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ผมคิดว่าเรารอด
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าบวกไปแล้วเรายังถึงตรงนั้นอยู่เนี่ยเราเราหมดหวังไม่ได้ท้อไม่ได้ครับ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่า คิดแต่ว่ายากยากเรา ผมให้ดูทีมอย่าง Bangkok United ช่วงที่เขาชนะห้าเสมอสองในลีกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเราทำได้อย่างเขาทำไมเราจะกลับมาพ้นมาอันดับ
อ่า
สิบสามสิบสี่
ครับ
ไม่ได้มันก็เป็นไปได้หมด
ก็ ก็อยู่ในทีมที่เคยอยู่ในพื้นที่อันตรายเหมือนกันด้วยนะครับนั้นก็ก็ยังมีโอกาสเห็นคุณเซ่บอกว่าโค้ชยงเน้นเรื่องเกมในบ้านตรงนี้เราเราพยายามจะ
นะครับ ใช่ครับ
เน้นมากขึ้นไหมฮะเกมเหย้าเนี่ย ซึ่งซึ่งเล่นในใน พี ที ที Stadium
แน่นอนครับก็ต้องต้องเน้นมากขึ้นก็
ครับ
ต้องใช้ข้อได้เปรียบให้มากที่สุดเพราะว่ากองทีมของเราไม่ใช่ว่า
อืม
กองเชียร์จะน้อยนะกองเชียร์ก็มีหลัก
ครับ
สามพัน สี่พันเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ เรื่องของการเดินทางนะเราก็เป็นทีมต่างจังหวัดคนก็ต้อง
ครับ
มีการเดินทางข้ามมา
ทีมเยือนต้องเดินทางมาไกลกว่าแหละพูดง่าย
ครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าความคุ้นเคยสนามเนี่ยก็ต้องเอามาใช้
ๆอืม
ผมคิดว่ามันก็ต้อง ทำให้ได้นะครับแล้วก็ยิ่งขวัญกำลังใจถ้าเกิดว่าเรายังไม่สะดุดเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงศักยภาพนักเตะเราเสริมเราเชื่อว่าเลขสองดีกว่าเลขแรกค่อนข้างมาก
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
พอเดิมพันมันสูงในเรื่องของการหนีตกชั้นก็จะต้องมีคำถามคลาสสิกเรื่องของการตัดสิน
ครับ
ค่ะ
เข้ามา
ครับ
เกี่ยวข้อง จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างฮะกับกับปตทระยองในเรื่องของการตัดสินเพราะว่า
หนักใจอันไหนกว่ากันคะ
มีมีประเด็นให้พูดถึงทุกสัปดาห์
ก็ ก็ทีมเราก็ถูกแซวเสมอครับว่า
ครับ
ตอนไปเลือก ตั้งนายกสมาคม
ค่ะ
ผู้ที่ใช้สิทธิ์ของปตทระยองก็คือท่าน
ค่ะ
ประธานกรรมการผู้ตัดสินนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราเองเนี่ยพอเจอการตัดสินที่เราคิดว่าไม่เป็นธรรมเราร้องเรียนไป
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดสามหรือสี่แมตช์
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้รับคำตอบกลับ
อืม
ค่ะ
ครับ
มานะครับเรารู้ว่าเราเปลี่ยนผลไม่ได้แต่เราอยากได้ความเป็นธรรมว่า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรเพราะว่าหลายแมตช์อย่าง ถ้าจำไม่ผิดชัยนาทเจอบุรีรัมย์
ค่ะ
ผู้ตัดสิน ยกธงออฟไซด์
ค่ะ
ไม่ยกออฟไซด์แล้วลูกนั้นมันออฟไซด์แน่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ผู้ตัดสินก็มีการลงโทษ
ค่ะ
เราอยากได้ความเป็นธรรมว่าสิ่งที่ผู้ตัดสินทำถ้าถูกต้องแล้วบอกมาว่าถูกต้อง
ค่ะ
อันไหนไม่ถูกต้องช่วยบอกหน่อยว่ามันไม่ถูกต้องแล้วจะมีการลงโทษ
ค่ะ
สิ่งที่เราได้รับคือการเงียบหายไปเราก็รู้สึกก็ก็พูดง่ายพูดง่ายๆคือเบื่อหน่ายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ไม่อยากจะเอามาเป็นสมาธิเพราะถ้าเกิดว่าเราโมแต่
ค่ะ
complain อยู่เนี่ยแล้วเรา
ไปโฟกัสผิดจุด
ไปให้คนอื่นเขาช่วยมันไม่มีใครช่วยเรานะครับแล้วเราก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเราไม่ไปยุ่งกับวังวนในเรื่องแบบนี้
ค่ะ ต้องช่วยตัวเอง ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็ต้องช่วยตัวเองให้โค้ชมาทำให้นักเตะมีคุณภาพที่สุดนักเตะต้องทุ่มเทให้มากที่สุด
ค่ะ
รีดฟอร์มที่ตัวเองไม่เคยมีออกมาให้ได้
ค่ะ ซึ่งหลังจากนัดล่าสุดที่ที่ชนะอาร์มี่ในบ้านก็น่าน่าจะเป็นแรงจูงใจให้กับนักเตะได้ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เป็นกังวลเล็กๆในช่วงโค้งสำคัญช่วงสุดท้ายประมาณ
ครับ
สี่ห้า เกมสุดท้ายค่ะ เหมือนกับเป็นคืนหมาหอนเวลาที่แบบมีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วกรรมการที่ที่ยังมีข้อผิดพลาดเห็นได้อย่างชัดเจนขนาดนี้
ครับ
หนักใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เรียนตรงๆว่าหนักใจครับแต่อย่างที่บอกว่ามันก็เกินอำนาจที่เราไปควบคุม
อืม
มีมีคุยกับเพื่อนร่วมโซนด้วยกันไหมคะว่าเราจะหาทางออกยังไงแน่นอนว่าทุกคนอยากชนะ
หรือว่าจะเสนอแนะไปทางคณะกรรมการผู้ตัดสินยังไงไหม
ค่ะ
ครับ
ฮะเพิ่มเติม
ก็เท่าที่คือเสนอไปผมคิดว่ามัน
คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อืม
ดุลพินิจ ของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจริงๆมันควรจะ มีที่จะดีแคลร์ตัวเองว่าว่าอะไรมันโปร่งใสอะไรมันสร้างสรรค์กับวงการฟุตบอลไทย
อืม
ค่ะ
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปเสนอแนะเพราะบางครั้งถ้าเราไปเสนอแนะแล้วท่านไม่ทำตามเราก็ยิ่งรู้สึกว่า
อืม
ท้อนะครับ
ครับ
ก็คิดว่า เท่าที่ทราบมาจะมีการ กำชับผู้ตัดสินให้มากขึ้นในสามนัดสุดท้ายหรือว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยนโปรแกรมมาให้
ค่ะ
ไม่มีการเหลื่อมล้ำให้
เตะพร้อมกันค่ะ
อืม
ให้มาเล่นพร้อมๆกัน
ค่ะ
นับแทนที่จะเป็นสองนัดสุดท้ายมาเป็นสามนัดก็
ค่ะ
อืมเพิ่มขึ้น
ก็เป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะครับผมก็มองว่ามันก็ดีขึ้นบ้างแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าความโปร่งใสของกรรมการผู้ตัดสินต้องมีความชัดเจนให้มากขึ้นไปสาบานหรือว่าไปตั้งสัตย์ปฏิญาณมาแล้วเนี่ยอย่างที่เขาคุยกันว่าไม่ไม่ใช่สาบานเนี่ยเพราะ
ค่ะ
ก็ คิดว่า หาอะไรมาทำให้มันเป็นมืออาชีพมากกว่านี้ได้ไหม
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากรรมการไทยยังมีปัญหาอยู่ เงินทองก็มีจ้างผู้ตัดสินต่างชาติเข้ามาทำเนี่ย
ใช่กำลังกำลังจะถามคุณเซฟเลยเพราะว่าปีก่อนๆนั่น
ครับ
ครับ
คือเราใช้โมเดลที่ว่า big team หรือทีมใหญ่ๆ เวลาเจอกันจะต้องเป็นโค้ชเอ่อเป็นผู้ตัดสินต่างชาติแต่ทีนี้เน้นว่าจุดเปลี่ยนโมเมนตัมมันน่าจะย้ายมาอยู่ในกลุ่มแบบ
ครับ ครับ
ใช่นัดนัดท้ายๆมันอาจจะเป็นอย่างนั้น
ห้าอันดับสุดท้าย น่าจะสำคัญ
ครับ
ครับ
มากกว่า เป็นไปได้ไหมคะในในกรณีแบบนี้ที่จะเชิญผู้ตัดสินต่างชาติมาใช้ในเกมสำคัญสำคัญสำหรับ ห้า ทีมโซนท้ายตาราง
ผมว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งสมาคมฟุตบอลเนี่ยจะตอบรับลูกนี้หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดคิดว่ามันต้องการสร้างความโปร่งใสสร้างคือสิ่งที่ สโมสรที่เขาทุ่มเทมาเขาอยากได้สิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นเนี่ยผมก็
ครับ
คิดว่าถ้าท่าน ทำตามเขาซะบ้างเนี่ย กระแสต่อต้านมันก็จะน้อยลงหรือว่าเออสิ่งที่คลางแคลงใจมันก็จะทำให้ปรับเปลี่ยนมาเออเฮ้ย
ค่ะ
มันน่าติดตามหรือว่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าเกิดปัญหามาแล้วโอ้ว่าแล้วมันก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยฮะผมว่าแล้ว
ใช่ใช่ ก็
ระยะยาวมันจะผมว่ามันจะกลายเป็นฟองสบู่ที่ ความนิยมมันจะค่อยๆลดน้อยลง
ฝากผ่านรายการนี้ไปกันแล้วกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายคุณเซฟมีอะไรจะฝากไปถึงแฟนๆของปตทระยองสักนิดไหมครับ
ก็
ครับ
สิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าทุกวันนี้ปตทระยองนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นของทีมปตทเป็นของคนจังหวัดระยองนะครับ เรายังไม่สิ้นหวังนะครับเรายังมีหวังที่จะอยู่รอดนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่ ทีมผู้เล่นผู้บริหารสตาฟโค้ชทุกคนต้องการก็คือกำลังใจจากท่านนะครับไม่ว่าท่านจะมาชมที่สนามได้หรือไม่ได้แรงใจแรงเชียร์ โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆที่ให้กำลังใจต่อกันผมคิดว่ามันจะสร้างแรงบันดาลใจที่ ทีมที่จะประสบความสำเร็จก็จะต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนต้องการชื่อปตทอยู่ในหนึ่งในห้าแน่นอนที่จะตกชั้น
ครับ
แต่ ตราบใดที่บวกแต้มไปแล้วแล้วมันยังพ้นโซนอันตรายได้ ให้กำลังใจกันเถอะครับแล้วก็มาร่วมเชียร์ปตทระยองของท่าน ด้วยกัน ใครจะรู้ว่าวันสุดท้ายที่ เราทำได้เราอาจจะกอดกันน้ำตาไหลดีใจกันสุดขั้ว
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตมันอาจจะทำให้ท่านจดจำวันนั้นไม่รู้ลืมนะครับผมอยากให้มาร่วมกันสร้างให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้นะครับ
อืม ครับผมเอาเอาใจช่วยด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณสุทธิพันธ์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับการทำหน้าที่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ในครั้งนี้นะคะ น่าเสียดายจริงๆค่ะที่วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้ว แต่ก่อนจะจากกันไปต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ ขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะคะ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ต แล้วก็ต้องขอขอบคุณโปรโซนค่ะ วันนี้เวลาของรายการล้วงลึกบอลไทยนั้นต้องหมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ